ทำไมเขาถึงตัดสินใจมาบอกเลิกคุณนะคะ มันเป็นเพราะว่าเขารู้สึกอึดอัดเหนื่อยอยากเลิกจริงๆ หรือว่าเขาแค่ต้องการประชดประชัน ต้องการให้คุณง้อ ความสัมพันธ์ที่เขามาเทียวบอกเลิกคุณ สรุปแล้วจะเลิกกันขาดจริงๆไหมนะคะ หรือว่ามันเป็นแค่การละครจากเขาที่เขาต้องการเรียกร้องความสนใจกับคุณกันแน่นะคะ สถานการณ์นี้เราควรรับมืออย่างไร วันนี้เราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอของเราด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ ทำไมเขาถึงตั้งใจมาบอกเลิกคุณนะคะนะแล้วเขากับคุณจะเลิกกันขาดไหมเนาะ มันจะเป็นยังไงต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ คลิปนี้เป็นพลังงานแบบรวมนะคะ ดังนั้นอาจจะเป็นพลังงานที่ตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้ ขอให้คุณโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานมันตรง ใช่ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามารับพลังงานได้ แต่ถ้าไม่ใช่ปัดคลิปนี้ไปนะคะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ไม่ต้องเก็บมาเครียดนะคะ รวมไปถึงสำหรับท่านที่กำลังเจอสถานการณ์นี้อยู่ และอยากจะรู้ว่าจะเลิกกันขาดไหม จะจบไปเลยไหมนะคะ อยากต้องการที่จะเช็คดวงส่วนตัวเป็นดวงของคุณกับหวานใจจริงๆ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้มาได้เลย ขอรูปคนรักของคุณ1ใบพร้อมพิมพ์เล่าสถานการณ์นะคะสำหรับแบบโทรจองล่วงหน้า1วันขึ้นไปค่ะ มาดูกันนะคะ อะไรกันดลใจให้เขามาบอกเลิกคุณนะคะ Eight of Swords นะคะมันเป็นการบอกเพื่อให้จบปัญหาอะไรบางอย่าง เป็นการตัดขาดตัดจบปัญหาตัดเรื่องตัดราวนะคะ ประมาณนี้นะ เต็มไปด้วยเรื่องราวของการที่อาจจะรู้สึกว่าอยากเอาชนะนะคะ เขาอึดอัดค่ะ เขาอึดอัดแล้วเขาก็เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจว่าเขายังต้องการคุณหรืออยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตัวของคุณอาจจะงอแงเนาะ หรือว่ามันอาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ บางคนทะเลาะกันด้วยเรื่องแม่นะ ด้วยเรื่องของญาตินะคะ บางคนทะเลาะกันด้วยเรื่องของผู้หญิงเพศตรงข้ามนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการทะเลาะกันด้วยอารมณ์นิสัย เจ้าแง่สันงอนนะคะ ความขี้โมโห ความน้อยใจใดๆ ก็เป็นไปได้เช่นกัน ดังนั้นถามว่าทำไมเขาถึงมาบอกเลิกคุณนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาบอกเลิกเพื่อให้ตัดจบความอึดอัดใจ ความเหนื่อยใจนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาแบบ เหมือนเป็นการตัดจบไปเพื่อ มันเหมือนจริงๆอะอยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะ take action ยังไง คุณจะง้อเขาไหมนะคะ หรือตัวของคุณเนี่ยจะปล่อยวางเรื่องของเขาไปจริงๆนะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาโกรธคุณสะสมอะหรือเรื่องราวของเราเนี่ยมันอาจจะมีการทะเลาะกันสะสมนะ บางคนทะเลาะกันทั้งๆที่เป็นสามีภรรยาแต่งงานกันไปแล้วด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันบางคนอาจจะทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้หญิงนะคะ เพศตรงข้ามอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือบางคนทะเลาะกันด้วยเรื่องราวของแม่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ญาติของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็เป็นไปได้ค่ะ หรือว่าตัวของคุณอาจจะไปหงุดหงิดงี่เง่างอแงใส่เขาจริงๆนะคะ เหลาะแหละอะไรบางอย่างจนเขาเกิดความรู้สึกอึดอัดและอยากบอกเลิกคุณ มันจะได้จบๆปัญหาไปประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะ เขาอยากเลิก อยากจบเลยไหม สรุปแล้วมันจะได้ไปกันต่อหรือมันจะต้องจบลงจริงๆมาดูกันนะคะ 3ถ้วยนะ ได้ energy พลังงานนะคะ ของไพ่7ดาบ Knight of Wands นะคะ และได้ Energy ของ Six of Wands สำหรับแม่หมอแม่หมอมองว่ามันจะมีโอกาสที่จะมาง้อกันเองนะเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นการกลับมาง้อกันด้วยเรื่องราวของบุคคลที่3บางคนเนี่ยบอกเลิกให้ตายก็ไม่สามารถเลิกได้นะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีลูก มีเต้า มีบริวาร มีเรื่องการเงิน มันมีเรื่องธุรกิจที่ยังคงต้อง go with the flow ต้องไปต่อข้างหน้าอะไรประมาณนั้นนะคะ คือจริงๆแม่หมอรู้สึกว่าการที่เขามาบอกเลิกคุณน่ะ เขาแค่รู้สึกไม่มั่นใจก็เลยบอกเลิกไปก่อนนะ เป็นการตัดจบปัญหานะคะ ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากได้ยิน ไม่อยากเห็นเรื่องของคุณนะคะ แต่ว่าในใจลึกๆอะก็ลุ้นนะ เราเนี่ยจะพยายามแบบเหมือนมาหว่านล้อมเขาไหม มาง้อไหมนะคะ สังเกตจากไพ่3ถ้วยนะ จริงๆแล้วเขายังอยากมีคุณอยู่ หรือเจ้าตัวเนี่ยอาจจะยังลึกๆหวังให้คุณเนี่ยเหมือนพยายามที่จะปลอบประโลมนะคะ หรือตัวของคุณน่ะต้องพยายามง้อเขาสักหน่อยอะไรประมาณนี้ แม่หมอรู้สึกว่าเขาไม่รู้จะสู้อะไรคุณ เขาก็เลยบอกเลิกไปประมาณนี้ แต่ใจลึกๆไม่ได้อยากเลิกขนาดนั้น ไม่ได้คิดขนาดนั้น แค่รู้สึกแบบว่าอยากบอกเลิกเพื่อเอาชนะเฉยๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลุ้นท่าทีของคุณอยู่ด้วยนะว่าแบบคุณจะเป็นยังไงเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ คนนี้เขาเหมือนบอกเลิกเพราะอารมณ์ล้วนๆนะคะ ยังมีความรู้สึกไม่มั่นใจ แม่หมอไม่เห็นไพ่ใบไหนที่บอกว่าเขาจะจบจริงอะ แต่แม่หมอแค่รู้สึกว่าเขาอยากเอาชนะคุณ แล้วก็นี่อาจจะเป็นไม้ตายของเขาค่ะ ทีนี้มาดูกันว่าเรื่องนี้ จะดีกันในช่วงไหนยังไง หรือมันจะเป็นในรูปแบบไหนต่อไป 3 ดาบ The Wheel of Fortune นะคะ ได้ Energy พลังงานของ The Chariot โอ้โห เหนื่อยนะคะ คุณลูกดวงและ Queen of Wheels นะคะ แนะนำให้คุณอยู่นิ่งๆนะคะ คุณอยู่นิ่งๆดีกว่า เพราะว่าจริงๆคุณก็เสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกมาเยอะแล้วนะ แม่หมอรู้สึกว่าคนที่มาดูไพ่กองเนี้ย ตัวของคุณเหนื่อยใจเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรู้สึกหลายๆอย่างนะคะ เขาก็ใช่ว่าดีนะ เขาก็ทำร้ายหัวใจคุณเหมือนกัน บางครั้งเขาก็เผด็จการ พูดจาไม่น่ารักนะคะ หรือไม่ก็ด้วยความที่ไกลกันด้วยนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันมากมายนัก บางคนเดินทางไปมาหาสู่กัน บางคนคุณอาจจะกำลังทะเลาะกันอยู่กับชาวต่างชาติต่างประเทศ ต่างศาสนาต่างภาษา หรืออาจจะเป็นความรักที่อยู่ทางไกล น่าจะเป็นการทะเลาะกันจากข้อความอะไรแบบนี้เนาะ ดังนั้นน่ะไพ่มันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรื่องเนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะยังคงเดินหน้าต่อไปได้อยู่นะ แต่ขอให้คุณน่ะตั้งสตินิ่งนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาจะกลับมานะ เขาจะกลับมาในวันที่รู้สึกว่ามันนิ่งและใจเย็นมากขึ้นแล้วนะคะ จะมีแนวโน้มในการกลับมา เพราะว่ามันเหมือนเป็นการบอกเลิกเพื่อเอาชนะ แล้วก็ต้องการให้คุณแบบเหมือนเลิกทะเลาะ หยุดทะเลาะได้แล้ว อะไรประมาณเนี้ย ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากเห็นและ เมื่อคุณเหมือนนิ่งนะคะ ไม่ตามไม่วุ่นวายอะไรกับเขามากมายนัก จะเป็นตัวของเขาเองที่เริ่มร้อนรนค่ะ เริ่มอยู่ไม่ได้ เริ่มกระวนกระวายใจนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าเราจะได้กลับมาดีกัน จริงๆหรือไม่ได้กลับมาเมื่อไหร่ ขอไพ่3ใบนะ 1เหรียญนะคะ Page of the Pentacle The Judgment นะคะ แล้วก็ได้ไพ่8เหรียญ เมื่อคุณรู้จักอดทนนะคะ ลองรอดูในช่วง 30 วันนี้ จะยังพอมีแนวโน้มกลับมาคุยกันอีกครั้งได้ค่ะ ใครเย็นก่อนคนนั้นชนะนะคะ คุณลูกดวงเราไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกับคนที่เหมือนไม่พร้อมจะรับฟังและไม่พร้อมจะเข้าใจนะแม่หมอรู้สึกว่าคุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้เพียงแค่คุณอดทนและมีสตินะคะ ไม่ไปทะเลาะกับเขา ไม่ไปหาเรื่องเขานะคะ แล้วก็ในช่วงไม่เกิน 30 วันนี้จะเป็นเขานั่นแหละที่อาจจะร้อนรนนะคะ ในการติดต่อกลับมาหาคุณเอง ขอเพียงคุณนิ่งให้เป็นเย็นให้ได้ แล้วคุณจะชนะอุปสรรคทั้งปวงนะคะ สุดท้ายนี้นางฟ้านะคะ ประจำตัวของคุณอยากบอกอะไรสำหรับในเรื่องนี้ นางฟ้าของคุณอยากจะแนะนำอะไรสำหรับความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะ อ่ะ ได้ไพ่ Heart to Heart Conversation สิ่งที่คุณอาจจะต้องการนะ เป็นเรื่องของการเปิดใจในการพูดคุยกัน เปิดอกคุยกันค่ะ มีอะไรที่เราปรับได้ มีอะไรที่เขาปรับได้หรือไม่ ลองเปิดใจในการคุยดูนะ และนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นการบ่งบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีคือการรักตัวเองนะ วันนี้เขาบอกเลิกแล้ว เขาทำร้ายจิตใจของคุณ มันไม่ได้สำคัญเท่ากับตัวของคุณรักตัวเองมากแค่ไหน รู้ไหมว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ อย่าลืมที่จะหันกลับมาเพื่อบอกรักนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้น แคร์หัวใจของตัวเองมากขึ้นนะคะ และ keep an open mind ค่ะ คุณต้องเปิดใจยอมรับนะคะว่าคนรักของคุณกับคุณน่ะ มันมีความแตกต่างกัน เรายอมรับในความแตกต่าง เรายอมรับในการที่เราทั้งคู่เนี่ย ความคิดไม่ตรงกันได้หรือไม่ ถ้าคุณยอมรับได้ก็จะยังได้ไปต่อนะคะ นี่คือพลังงานสำหรับในค่ำคืนนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ energy นี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เนาะ หรือสำหรับท่านที่มีปัญหาจริงๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก อยากรู้ว่าจะต้องไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ทำไมเขาถึงอยู่เงียบๆหายไปเลยนะ หลังจากบอกเลิกคุณหายไปนานเลย มีคนใหม่หรือเปล่านะคะ มีใครไหมเนาะ และสถานการณ์จากนี้ไปจะเป็นยังไง สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตามหน้าจอมาได้เลยค่ะ สำหรับแบบพิมพ์นะคะ ขอรูปคนรักของคุณ1ใบ พิมพ์เล่าสถานการณ์คร่าวๆมาได้ อยากให้แม่หมอเจาะลึกในเรื่องอะไร พิมพ์มาได้1ข้อถ้วนนะคะ ถ้าทำได้เป็นคำถามที่ไม่เกินความสามารถของไพ่ตอบจะตอบให้เนาะ หรือสำหรับท่านที่ต้องการเจาะลึกอยากคุยกับแม่หมอเป็นการส่วนตัว อยากระบาย อยากให้ไพ่ช่วยแนะนำนะ ฮีลจิตใจของคุณนะคะ หรือให้คำตอบในสิ่งที่คุณสงสัย เจาะลึกทั้งการเงินการงานความรักหัวใจ ก็สามารถจองแบบโทรเข้ามาได้เลยค่ะ แนะนำเป็น1ชั่วโมงขึ้นไปเลยจะง่ายที่สุดนะคะ ถามได้รัวๆเลยนะ ดวงปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตจากนี้ไปต้องระวังอะไร คนนี้ใช่คู่ของคุณจริงๆไหม ถ้าไปต่อแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาเจาะลึกรายละเอียดกันเนาะ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้คุณกับหวานใจกลับไปดีกันไวๆค่ะ